รีวิวสายการบิน Emirates บินหรู Full service กรุงเทพฮ่องกงในราคา 5,000 บาทเลยนะคะว่าราคาเกินคุ้มกับประสบการณ์ที่ได้รับมากๆ
บอก ไม่รอช้า
เราไปขึ้นเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะพอขึ้นมาก็จะได้หูฟังส่วนตัวแบบนี้ไปถึงหมอนใบเล็กแล้วก็ผ้าห่มส่วนตัวค่ะรู้อะไรไหมคะว่า
ค่ะ รวม แล้วเพื่อนๆ
Emirates เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นสายการบินที่มีระบบความบันเทิงบนเครื่องเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าเขามีครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังใหม่หนังล่าสุดคดีการ์ตูนเพลงพอดแคสต์รายการซีรีส์ต่างๆ
สาเหตุก็ สาร หรือ
มีครบหมดเลยที่นั่ง
แล้วเรา
economy นะคะก็ได้จอขนาดใหญ่ขนาด 13.3 นิ้วถือว่าแบบใหญ่กว่าสายการบินอื่นๆเลยนะคะได้ไม่ถึงชั่วโมงเขาก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารแล้วค่ะก็จะเป็นเมนู
ซึ่งนิ้ว นั่งไป และนี่
list ที่มันดูแบบ luxury มากๆว่าเรา
ซึ่งจะบอก
enjoy moment นี้สุดๆ กับเพื่อนที่ได้วันนี้นะคะ
อาหาร
ก็จะเป็นมัสมั่นไก่ค่ะ ก็ถือว่ารสชาติดีเลยนะแล้วที่ก๊อฟชอบที่สุดอีกอย่างคืออะไรรู้ไหมคือช็อกโกแลตที่เขาให้มาด้วยค่ะมันอร่อยมากทุกคนได้ชิมช็อกโกแลตบน
แล้ว ใครเคย
Emirates มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าชอบไหมอย่างข้อดีของ
แล้วอีก
Full service คือบริการเครื่องดื่มจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์รูปแบบต่างๆ ก็สามารถขอได้เรื่อยๆเลยนะลองไวน์ขาวไปค่ะ
ส่วนตัวกับ
ก็คือถือว่าโอเคเลยในมุมห้องน้ำกันบ้างค่ะ
เราไปดู
ก็คือกว้างแล้วก็สะอาด เราชอบที่ในห้องน้ำมีผ้าอนามัยแจกด้วยมีตัวโลชั่นที่แบบกลิ่นหอมมากเลยค่ะบอกเลยนะว่าไปกลับในราคา
นะ แล้วก็จะ ค่ะ
5,000 มันคุ้มมาก ถ้าใครมีเด็กๆมาด้วยเขาก็มีถ่ายกล้องโพลารอยด์ให้เป็นของขวัญกลับบ้านด้วยนะคะหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้กดติดตามกดหัวใจกดให้กำลังใจกันได้นะคะ
ค่ะ และ